สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับผมพบกับhereNATนะครับจาก GizmoTH ดอท คอม นะครับวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวภาคสุดท้ายของการรีวิว Garmin fenix ไฟว์ เอส นะครับผมจากเดิมนะฮะที่เราได้รีวิวแกะกล่องแล้วก็รีวิวการใช้งานเบื้องต้นกันไปนะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวกันแบบว่าแนะนำ เก้า ข้อดีนะครับผมของ Garmin fenix ไฟว์ เอส ที่ผมได้ใช้นะฮะได้ทดลองใช้มาประมาณ สอง สัปดาห์ มาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลย ข้อแรกนะครับ ขนาดที่พอดีใส่สวยได้ทั้งชายและหญิงนะฮะ นาฬิกาตัวนี้นะครับผมมีขนาด สี่สิบสอง มิลลิเมตรนะครับผมซึ่งเป็นถึงแม้จะเป็นรุ่นเล็กสุดนะฮะแต่ถ้าเทียบกับรุ่นพี่สองตัวแล้วตัวเนี้ยถือว่าผมว่าใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะเพราะผู้ชายใส่เนี่ยผมใส่ให้ดูเลย ผมคนอ้วนๆนะแขนใหญ่ๆอันนี้แฟนผมนะฮะใส่ผู้หญิงใส่ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะฮะผมลองถามแฟนดูแฟนบอกว่าตัวเนี้ยไม่หนักเลยนะครับผมใส่เหมือนกับใส่นาฬิกาธรรมดาทั่วไปนะฮะซึ่งตรงนี้ผมถือว่าเป็นข้อดีที่น่าสำคัญนะฮะเพราะบางคนอาจจะไม่ได้อยากได้นาฬิกาที่ใหญ่และหนักเกินไปนะครับผมข้อต่อมานะครับ ข้อสอง แข็งแรงทนทานนะฮะถอดสายได้สะดวกนะครับผมตัวนี้นะฮะเป็น Garmin fenix ไฟว์ เอส รุ่นหน้าจอ Sapphire นะครับผมซึ่งก็จะป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีนะฮะรวมถึง body ต่างๆงานประกอบที่ค่อนข้างแข็งแรงนะฮะถือว่าสมกับเป็นนาฬิการะดับพรีเมียมจริงๆนะครับผมที่ด้านหลังนะฮะยังนี่ฮะสามารถถอดสายได้ง่ายฮะเพียงแค่กดปุ่มนิดเดียวนะฮะแต่ว่าการกดง่ายนี้ก็ไม่ใช่แค่ว่าแบบไม่ใช่แบบใส่นาฬิกาธรรมดาแล้วจะหลุดออกมาเองนะต้องมีการดึงอันนี้ลงมานิดนึงนะครับผมสำหรับคนที่ขี้เบื่อสายนะฮะอยากจะซื้อสายเปลี่ยนหรือว่าสายชำรุดอะไรนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้สบายเลยต่อมานะครับแบตอึดมากฮะจากการใช้งานแบบทั่วไปนะฮะซึ่งทั้งออกกำลังกายนิดหน่อยแล้วก็มีการใช้งานแบบชีวิตประจำวันนะครับแบบเป็นนาฬิกาแล้วก็เปิดการแจ้งเตือนทั่วไปนะครับผมผมสามารถอ่าตามตามที่เขาบอกมาจะใช้ได้เก้าวันนะฮะในโหมดนาฬิกาแต่ผมใช้จริงๆประมาณเก้าวันแบตยังเหลือเลยนะครับผมผมว่าจริงๆน่าจะใช้ได้เกินนะฮะส่วนในโหมด จี พี เอส ใช้ได้สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็โหมด Ultra Track ใช้ได้สี่สิบชั่วโมงนะครับถือว่าอึดมากนะฮะเทียบกับพวก Apple Watch หรือนาฬิกาอื่นๆนี้แบบผมว่าตัวนี้แม่งกินขาดเลยอะทั้งจะใส่ออกกำลังกายบ้างนะครับผมอยู่บ้านก็เตะบอลไปเรื่อยฮะ <laughs> มีเล่นบาสเล่นอะไรมั่งก็ผมว่าสบายนาฬิกาตัวนี้เอาอยู่แน่นอนครับข้อต่อไปนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญนะฮะคือการวัด heart rate ที่แม่นยำนะครับผมแล้วก็แบบ real time ด้วยอาจากที่หลายๆคนได้ทดลองนะฮะผมว่าตัวนี้ถือว่าใกล้เคียงกับตัววัด heart rate แบบที่พันกับหน้าอกเลยนะครับผมสามารถวัดได้แบบ real time นะครับผมเนี่ยฮะเราออกกำลังกายไปนะฮะแล้วก็ดูไปนะฮะจะรู้ว่าตอนนี้ heart rate ของเราอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมเจ๋วเลยใช้งานง่ายฟีเจอร์ smartwatch ครบนะครับผมอ่าตัวนี้นะฮะนอกจากจะเป็นนาฬิกาสำหรับการออกกำลังกายแล้วการใช้งานด้านอื่นๆของ smartwatch ก็มาครบเพียบพร้อมนะฮะไม่แพ้นาฬิกาตัวอื่นๆเลยนะฮะการ sync กับสมาร์ทโฟนก็สามารถใช้ได้นะฮะสามารถดูการแจ้งเตือนนะฮะเวลาออกกำลังกายผมว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้อยากได้ ไม่อยากถือนาฬิกาถือโทรศัพท์อะไรเงี้ย สามารถเอาโทรศัพท์นะใส่กระเป๋าหลังไว้แล้วก็ควบคุมโทรศัพท์ผ่านทาง smartwatch ได้นะครับผม อ่านอกจากรับการแจ้งเตือน ไลน์ Facebook หรืออะไรอื่นๆนะครับผม สามารถใช้เลื่อนเพลงนะฮะ ฟังเพลงทำงานร่วมกับจุกได้นะครับผม หรือว่าพวกเพลงต่างๆที่อยู่ในเครื่องคุณนะ สามารถเลื่อนเพลงไปข้างหน้าได้นะฮะ หยุด ย้อนเพลงถอยหลัง ควบคุมเสียงนะฮะ เห็นไหมเวลาวิ่งนี่สะดวกเลย ไม่ต้องมาจับโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดเสียง เบาเสียงอะไรไปนะฮะ ใช้รับสายอะไรงี้ได้นะ สำหรับคนใช้หูฟังบลูทูธ นอกจากนี้นะครับสำหรับคนขี้ลืมนะฮะ ยังมีฟีเจอร์แบบพวก อันนี้ผมว่าจริงมันก็มีในหลายๆอันนะ อย่างพวก Find My Phone เงี้ย ใส่นาฬิกาอยู่แล้วหาโทรศัพท์ไม่เจออย่างเงี้ย สามารถเอามากดเพื่อให้โทรศัพท์ดังได้นะแจ๋วดี ต่อมานะฮะ ข้อหกนะฮะ มีฟังก์ชันการออกกำลังกายที่หลากหลายนะครับ อ่าสำหรับนาฬิกาบางอันนะฮะ จะใช้ได้แค่วัดก้าววัดอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ตัวนี้นะฮะ มาพร้อม จี พี เอส ในตัวนะครับผม รวมถึงมีเซ็นเซอร์ต่างๆนะฮะ นี่ฮะ ลองดูว่ากีฬาอะไรบ้างที่ใช้ได้นะฮะ มีไต่เขา ปีนเขา จักรยาน bike indoor นะครับ เอ็ม ที บี นะฮะ Open Water ไตรกีฬา ต่างๆเหล่านี้นะครับ สามารถเลือกมาใช้ได้นะฮะ ผมถือว่าคุ้มมากนะสำหรับคนชอบการออกกำลังกายนะ ทั้งพายเรือนะฮะ ตีกอล์ฟนะฮะ True Swing อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ตีกอล์ฟที่ไหนล่ะ ถ้าตีกบว่าไปอย่าง ออกกำลังกายได้หลากหลายดีนะครับ อ่า พวก cardio พวกนี้ฮะ ปั่นจักรยาน ออกกำลังกายอะไรเงี้ยได้อยู่นะ เล่นโยคะก็ได้เหมือนกัน ผมว่าแจ๋วเลย กันน้ำได้หนึ่งร้อยเมตรนะครับผม นาฬิกาตัวนี้นะฮะ ไม่ใช่ใส่แค่กันเหงื่อกันน้ำกระเด็นมาโดนเท่านั้นนะครับผม สามารถใส่ว่ายน้ำได้สบายนะครับ มี จี พี เอส ในตัวนะครับผม นาฬิกา smartwatch บางอันนะฮะ ถ้าคุณจะไปวิ่งไปอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยากให้มันจับระยะทางอ่ะ คุณต้องพกสมาร์ทโฟนไปด้วยนะครับผม แต่นาฬิกา Garmin fenix ไฟว์ เอส ตัวนี้นะฮะ มี จี พี เอส ในตัวครับผม คุณสามารถวางโทรศัพท์ไว้ที่ไหนก็ได้นะฮะ แล้วก็วิ่งไปเลยครับ อยากวิ่งวิ่งเลยฮะ จากนั้นก็เอาอ่าตัวนาฬิกามา sync กับโทรศัพท์เพื่อเก็บข้อมูล แค่นั้นเองฮะ ง่ายๆครับผม อ่า นี่เป็นหน้าตาการวิ่งแบบ trial นะฮะ สามารถโหลดแอปหรือ widget ต่างๆ มาลงในหน้าจอได้นะครับผม อ่า นาฬิกาตัวนี้นะฮะ มีหน่วยความจำภายใน หกสิบสี่ เมกะไบต์นะครับผม ทำให้คุณสามารถโหลดหน้าจอโทรศัพท์ต่างๆนะฮะ อันนี้เป็นหน้าจอโทรศัพท์ที่มีอยู่แล้วในเครื่องนะครับผม คุณสามารถโหลดเพิ่มใหม่ได้ ผ่านแอปบนสมาร์ทโฟนด้วยนะ นี่เลย นอกจากตัวหน้าปัด นาฬิกาแล้วยังมีแอปพลิเคชันนะฮะ ลองดูนะครับว่าเยอะขนาดไหนนะฮะ นี่ผมเปิดตัวอย่างให้ดูนะครับ มาเพียบฮะ Find My Car ก็มีนะฮะ เพราะ Garmin เขาเป็นเจ้าแห่ง จี พี เอส อยู่แล้วนะครับผม ทำ จี พี เอส มาอย่างยาวนานนะฮะ เรื่องแค่นี้ง่ายมากนะครับผม อ่ะ ดูมีโหมดงดงามแบตเตอรี่มิเตอร์นะฮะ เจ็ด minute workout อ่า ประมาณนี้นะครับผม นี่ก็เป็น เก้า ข้อนะครับผมสำหรับ อ่า นาฬิกา Garmin fenix ไฟว์ เอส นะฮะ ที่คุณอาจอยากเป็นเจ้าของนะครับผม แต่ว่าผมแถมให้สองข้อแล้วกันเป็นข้อสังเกตนะฮะ ข้อแรกเลยนะครับผม ตัวหน้าจอนะฮะ ถ้าคุณอยากได้ smartwatch ที่หน้าจอสีสดๆนะฮะ ตัวนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คุณเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าถึงแม้หน้าจอสีมันจะจืดไปนิดนึง แต่ว่าการสู้แดดเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม สามารถใช้งานกลางแดดได้สบายนะฮะ อีกข้อนึงก็คือนาฬิกาตัวนี้ราคาค่อนข้างสูงนะครับผม มีราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะฮะ ซึ่งถ้าคุณเงินถึงอ่ะ ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่คุ้มมากนะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวของ GizmoThai ดอท คอม นะฮะ ถ้าคุณชอบยังไงก็สามารถกดไลค์กด Subscribe ไว้ได้นะครับผม ผมขอปิดท้ายด้วยนะฮะ เป็นภาพสถานที่ออกกำลังกายที่สวนตรงศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับผม ใครที่ชอบออกกำลังกายนะฮะ อยากวิ่ง มี อ่า เด็กๆก็มีเครื่องเล่นให้เด็กๆเล่นด้วยนะฮะ ส่วนผู้ใหญ่ก็มีเครื่องเล่นของผู้ใหญ่ ถือว่าเยอะครับผม เหมาะกับทุกเพศทุกวัยทุกครอบครัวนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมนะฮะ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ